โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นั่นเองนะครับ อยู่กับผมเช็คเช่นเคยนะกับเกมใหม่นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่กันนะครับสำหรับเกมใหม่เกมนี้นะครับ จากทีมผู้สร้าง Home Sweet Home ของเรานี่เองนะครับ คนไทยนะครับผมก็เป็นเกมชื่อว่า Goi Let's Play Together นี่เองเป็นเกมแนวแบบ แบบไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณว่าแบบ <coughs> มีมีเป็นคนเป็นผีนะฮะแล้วก็มีคนผู้เอาชีวิตรอด น่าจะคล้ายๆกับ <coughs> อ่า Dead by หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้มีไม่ได้ไปลองดูอะไรมาเลยนะครับแบบแบบเขาบอกว่าให้เปิดเล่นวันนี้ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า เดือนมกรานี้นั่นเองนะครับ ก็มาทดลองเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นั่นเองนะครับ ไป เล่นกันเลยดีกว่า ตรงนี้อะไร <coughs> อ๋อ แต่งตัวละคร นะฮะ แต่งตัวละครอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไร เอาสีผิวนะ สีผิว แล้วก็มีทรงผมผู้ชายผู้หญิงนะครับ เปลี่ยนได้ <coughs> ทรงผม ลูกตา อ่ะ นี่อะไรอ่ะ สี สีตาเหรอ สีตา อ๋อ สีตา ปาก โอเค นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้านะ ให้เดานะ น่าจริงด้วย เสื้อผ้าก็ยังมีแค่นิดหน่อยนะครับ ไป เดี๋ยวเรา let's go กันเลยดีกว่า นี่อะไรอ่ะ ซื้อของเหรอ อ๋อ เติมเงินนะครับ กด E ผักนะ อะไรเนี่ย แปะเหรอ แปะ นี่อะไรอ่ะ ตู้ไข่ มีตู้ไข่ด้วย เอามาไหนหมุนสักหนึ่งกึกดิ ใส่เหรียญนะ ต้องหมุนนะ หมุน หมุนค้างก่อน กดค้าง อ๋อ กดค้าง ได้แว่น อ๋อ เป็น accessory นะครับ ไม่มีบอกเหรอ มีบอก อ๋อ มีบอกปะ กาชา ไม่มี ไม่มีบอกอ่ะ <laughs> อันนี้ อันตรงนี้มีกาชา นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นก่อนดีกว่านะ เออ นี่ ตรงนี้ก็น่าจะไปเล่น อ่า อันนี้มีห้อง มีห้อง มีห้องอยู่ มีห้องอยู่ อ่า เอาเข้าไปแล้วใช่ไหม เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อะไรอ่ะ <laughs> ยังเล่นไม่เป็นเลยนะฮะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้มันทำเล่นยังไงนะ มันเหมือนกับเป็นเกมแปะๆอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะ เหมือนกับแบบ เหมือน เหมือน เหมือนแปะแข่งหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยเลยนะครับ มีการ์ดด้วยนะครับ เอาไว้ใช้ skill ได้ อันนี้เราผู้เล่น ใช่ไหม
Ready.
Ready
Go.
go เก็บก่อนเลย กด Q เพื่อใช้ไอเทม อุ้ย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 มันจะมีผีอยู่ด้วยหรือเปล่านะฮะ ผมยังไม่รู้นะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นครั้งแรก เอ้ยกูกูกูนี่ไง ผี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 โอเค <laughs> ผี นี่แน่ยิงเลย มันต้องแปะใครอ่ะ มันต้องแปะใครคุณผู้ชม ตรงนี้มีไฟอยู่ เก็บก่อนเก็บก่อน ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ เออกลัวกลัว ต้องมาอยู่ที่แสงไฟใช่ไหม ผมถ้าเดาไม่ผิด boost speed เก็บก่อนเก็บก่อน Let's go ว้าว โดนผีหลอกอ่ะ ยังเล่นไม่เป็นเลย <laughs> ผัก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  เอ๊ะโมโหแล้วผัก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  ยังไม่รู้นะครับวิธีเล่นยังไงนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมว่าผมต้องลองไป tutorial ดูแล้วกันนะ นี่โอเคมันออกแล้ว ไม่ไหววะงงคุณผู้ชม not ready อ่ะผม exit แล้วแล้วกันนะ ผมยังไม่เข้าใจว่ะ จริง ยังไม่เข้าใจเลยเลย โอเค เดี๋ยวเราเราเราแต่งตัวแต่งตัวหน่อยหน่อย ตัวเราจะแบบ มามามาแล้วมามามาไขตู้กาชาดีกว่า อะไรอ่ะ <laughs> เสียงเปิดกาชาไม่มีนะฮะ เกมมันยังแบบนะ ใหม่ๆอยู่นะครับ ไม่มีเสียงเปิดกาชาด้วย ยังเป็นโค้ชเรด้าอยู่ อะไรอ่ะ มันขึ้นอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ หมวกกระดาษ โบ๊ะ สติกเกอร์ โบ๊ะ หมวก โป๊ะหมวก หมวกอีกแล้ว จะหมดแล้วนะตังอะ เมาส์ โบะ โอ้สติกเกอร์เยอะจังวะ หมดแล้วอ่าหมดเลย โบะ ผมได้สติกเกอร์บานละไทยเลยคุณผู้ชม ไม่ได้อะไรเลยเลยดีๆเลยนะฮะ ได้แต่สติกเกอร์ โอ้โห น่ารักมุ้งมิ้ง ใส่หมวกนี้ไปแล้วกันนะฮะ ชุดสีเหลือง เออ ใส่แว่นด้วย โอเค นี่ผมแต่งตัวใหม่แล้ว หล่อเท่ เฟี้ยวฟ้าว มันมีอะไรไหมแถวนี้ ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป tutorial นะฮะ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่ะ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจอย่างมาก ไป tutorial ก่อนแล้วกัน ไม่เข้าใจว่ะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเดิน โอเค เข้าใจครับ อันเนี้ย กด E หรือคลิกซ้ายนะครับ เพื่อ interact กับ object อ่า interact the object with an aura with drop soul อย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะ drop soul ลงมา อ๋อ แล้วก็ hold your breath so uh, show at the bottom left screen ก็คือซ้ายมือนั่นเอง collect soul นะครับ แล้วก็ collect soul แล้วกด space bar เพื่อเพื่อกั้นหายใจงั้นเหรอ hold breath to pass the ghost and move to next zone ก็เหมือนกับกั้นหายใจแล้วให้ผ่านให้ผ่านนี่ไปอ่ะ ผ่านผีไป โอเค ให้ผลักนะครับ มันก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวผม กั้นหายใจ อืมกั้นหายใจ อืมกั้นหายใจ อ่า กั้นหายใจนะ ผีจะมองไม่เห็นเรา โอเค แล้วยังไงต่อ ถ้าโดนผี ถ้าโดนผีกัดเงี่ยม You have the steel second lat d pad so ตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ถึงจะเป็นผู้พัฒนาไทยก็เถอะยังไม่มีภาษาไทยนะ โซหนึ่งร้อย left screen Collect soul and press space bar still on other player body move the next zone โอเคน่ะถ้าสมมติว่าเราเป็น ถ้าเราเป็นผีใช่ไหม ถ้าเราเป็นผีนะครับกด space bar ที่ อ๋อ เหมือนสิงร่างนะครับ ถ้าเก็บโซตรงนั้นเสร็จอะ เหมือนสิงร่างแล้ว คนที่โดนเราสิงอะ ก็จะกลายเป็นวิญญาณแทนเรา Darkness Event is coming Darkness Event ก็คือไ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 อมืดมืดอะ ไอที่ผมกดวิ่งเข้าไปอะ จำได้ใช่ปะ ไอจะสูญเสียความกลัวไปเรื่อยๆด้วย เออ เข้าใจละ ถ้าไม่เข้าไฟจะแพนิคนะครับ ต้องรีบวิ่งเข้าไฟ Panic Ghost Guy นะครับ Steel Body เปอร์เซ็นต์ พอเข้าใจขึ้นมานิดนึงแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจอยู่ดี <laughs> อ่ะ นี่แหละ Curse นะครับ คำสาป กด F หรือคลิกขวา Don't forget how you breathe. อ่า P F right mouse ฮะ ต้องมีโซก่อนเหรอ ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจ โอเค นี่คือการ use item กด Q เพื่อ use item ผักได้ อันนี้กล้วย กล้วยก็ทำให้ล้ม อันนี้เป็นหมากฝรั่ง ทำให้ติด อ๋อ นี่จะขโมยโซได้นะครับ อันนี้เป็นแลนด์ไมน์ ตูม ง่ายๆคือเราอ่ะต้องใช้ skill เพื่อต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันนั่นแหละ เอาง่ายๆ เออ นะครับ ใครเหมือนอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นก็ชนะไป Good luck โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่เข้าใจยังไง เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน part หน้าแล้วกัน <laughs> เอาอย่างนี้กันเลยแหละนะ เอาอย่างนี้กันเลยแหละ ไป ผม join public ไป ตึ๊ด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  ขอนวิญญาณ เหลนเหมย ดุม มากะหลัง โอเค มาละทุกคนมาละมาละ <coughs>
Ready. Go.
ต้องเก็บโซให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าที่ผมแบบ เล่นเล่นเล่นมาแล้วเนี่ย มันต้องเก็บโซให้ได้มากที่สุด โอเค ต้องไปที่แสงแล้ว ต้องไปที่แสงแล้ว อ่า มันมืดอีกแล้วเหรอ ตอนเช้าแล้วทุกคน โอเค หวาน <laughs> วิ่งเลยหนู อ่ะจะโดนผีจับแล้ว จะโดนผีจับแล้วเออโดนผีจับแล้ว ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเชื่อไหม <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะแล้วยังไงวะ คือแบบ ยังไม่รู้แบบมันต้องเล่นยังไงบ้างไงโอเคนะสำหรับคลิปแรกนะของเกม Goi Let's Together Let's Play Together นะฮะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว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 จะทำความเข้าใจแล้วก็มาอธิบายแล้วก็มาเล่นให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบ ลิ้นพันกราบสวัสดีครับ